Sup guys welcome to PoppyZaa Channel ตอนนี้ก็อยู่ผมนะครับในเกม zooba ในวันนี้เรามาอยู่ part ที่ 2 ของเจ้า แพนด้า olly กันนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะมันขนาดไหน part แรกมันแล้ว part 2 มันแน่นอนนะฮะ โอเคไปดูกันดีกว่า โอ้โห tag team กันหน่อยเพื่อน มี tag team ส่งกลับเยี่ยมเลยกดไลค์ให้จ้า โอ้โห คู่กับเพจเงินสบายเลยเว้ย จิ้งจอกเพจเงิน ทีนี้ต้องมาลุ้นกันว่าเลเวลเท่าไหร่กันนะจ๊ะ เพราะว่าถ้าเพจเงินเนี่ย ฝีมือมันต้องมีบ้างหรอวะ นอกจากว่าเลเวลมันเยอะ ถ้าเลเวลเยอะนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ถ้าเลเวลเยอะมันโหลดนานจังวะฮะ33มา โอ้โห เวล14เวล14นี่ต้องลุ้นนะ ก็อาจจะมีฝีมือระดับหนึ่งแหละ ไม่งั้นก็คงไม่ rank เงินหรอก แต่ว่าเวล14เนี่ย มันควรจะแบบ ถ้าคนฝีมือดีๆนะ เวล14มันต้องแบบ เพจเขียวอะแบบ rank 1,800ขึ้นแล้วอะแต่นี่ยัง 1,400อะก็อาจจะก็มีฝีมืออะระดับหนึ่งเนาะ ก็ไม่น่าเกลียด กลางๆ ว่าไง ขอเก็บของก่อนนะเพื่อน น่ะดูเพื่อนมันเล่นน่ะ มันก็แอบเล่นเหมือนซื่อบื้อนิดนึงนะ ว่าอย่างไรจิ้งจอกเวล7โอ้โห แล้วดูเพื่อนไปอยู่กองเกาะกลาง นั่งไล่เก็บของ ยิงกาด ดี ช่วยเก็บหน่อยก็ดี มันไม่มี แหม ชอบเดินเข้าป่านะเราอ่ะ เอานั่นน่ะคิงคอง คิงคอง เรียบร้อย คิงคองดับหนึ่งเฮ้ย เป็นไงล่ะ โดนระเบิดเด้งออกไปข้างนอก เรียบร้อย ไม่รอด ไม่รอด อ้าวยังมีอะดรีนาลีนช็อตไม่รอดอยู่ดีนะจ๊ะ เอาเก็บจ้า ช่วยกันเก็บนะจ๊ะ มีหน้าที่เก็บก็เก็บไปนะ ของลงของเหลือก็เก็บไปครับ ของตกก็เก็บไปครับ เอาว่าอย่างไรครับ คู่หูกับดูโอยีราฟครับ ยีราฟว่าไงครับ เดี๋ยวขอตั้งหลักก่อน เอาแล้วนะอาชอปะชออาชอ ว่ายังไง เฮ้ยชอไม่โดน ทีหนึ่งไหม โดน เรียบร้อย นอนนะฮะ นอนนะฮะ ยีราฟนะฮะ นอน สบายดีหรือเปล่า เขาไว้ใจรู้ เน่นเนี่ย จะซิมซาลาบิมกับพี่ไหมล่ะ ว่าอย่างไรล่ะ ระเบิด regen ด้วยนะนั่นน่ะ เฮ้ยเร็ว ไปซิมซาลาบิมมาหน่อยแล้ว โอ้โห ระเบิด regen ยิงโดนครับ กิ้งก่าหายตัวนะฮะ เห็นทันไหมครับเมื่อกี้ เอาครับ ตอนนี้เริ่มปฏิบัติการไล่ล่าครับผม จิ้งจอกครับ เอามาทำเนื้อตุ๋นนะครับผม โอ้ยว่าอย่างไรกิ้งก่ามา กิ้งก่ามา กิ้ง เอาจะไม่เข็ดใช่ไหม ไม่เข็ดใช่ไหมกิ้งก่า ที่จริงเราก็ควรเข็ดบ้างนะ ขอกดเพิ่มเกาะไปก่อนแล้วกัน ขอกักเลือดไว้ก่อน คือ14 ลุยเดี่ยว โอ้จิ้งจอกไว้12นะครับ ระวังนะครับผม เอาว่าอย่างไร ว่าอย่างไรเรียบร้อยนอนหนึ่งอะขอกินหน่อยแรบ เพิ่มเลือดหน่อยเพิ่มเลือดนะ ตะกะตะกามนิดนึงนะผมเป็นคนชอบกินฮะหิว นะแต่ไม่กินหญ้านะผมกินข้าวพอฮะปล่อยให้แพนด้ากินหญ้าไปแรบแล้วก็เดินต่อนะฮะ เฮ้ยมัน ออกไปข้างนอกได้ไงวะ มันโดน knockback ดีดออกไปข้างนอกไง สงสัย <laughs> ต้องมายุ่งมาหลอกปล่อยมันนี่มาสู้กับไอ้ฝั่งนี้ดีกว่าเวล12เนี่ย เวลเยอะผมไม่กลัวครับผมกลัวฝีมือครับผมที่จริงเวลเยอะก็กลัวนะ ถ้าแม่งโดนโจมตีทีมันก็น็อกเหมือนกันนะเนี่ยแดกหญ้าครับมาละว่าอย่างไรครับเริ่มชุลมุนนะฮะที่แคบนี่แหละครับ และชุลมุนกันในพงหญ้านะครับโอ้โหของชอบเลยครับผมอาหารทั้งนั้นนะฮะตะกามจริงๆเลย รู้จักไหมฮะ นั่นแหละครับว่าไงครับนั่นดูเวล14เรียบร้อยครับเวล14ดูโอกูนอนนะเดี๋ยวเก็บไอ้2ตัวนี้ก่อนขอเก็บ2ตัวนี้หน่อยระเบิด regen ด้วยอุ้ยจะตายเอานะช่วยเพื่อนแป๊บนึงแล้วก็เพิ่มเลือด ว่ายังไงครับอ้าวเรียบร้อยฮะเหลือตี้เดียวครับเหลือตี้เดียวนะครับตีนั้นก็ระวังไปแล้วครับอยู่ไหนวะอีกตัวหนึ่ง มันหายไปไหนวะอีกตัวหนึ่ง มันหายไปไหนวะอีกตัวหนึ่ง อ้าว สงสัยโดนไฟคอกตาย โอ้โหรอบนี้ดูโอกับสิงโตนะ <laughs> เกิดมาก็ลงน้ำเลยสงสัยผมจะร้อนนะAI เนี่ยปรับให้เรานอนในร่มไม่ได้ไง เกิดในร่มไม่ได้ไง ดูมันแย่งของแล้วเก็บอีก เก็บเลือดก่อนแล้วกันขอหอกหน่อยนะจ๊ะอาวุธยังไม่ครบมือ เฮ้ยเฮ้ยกิ้งกาอย่านะอย่านะ กิ้งกาเวล8สิงโตกูทิ้งกูอีกแล้วโดนเทอีกแล้ว เอาไว้ยังไงกิ้งกากิ้งกาเวล7ครับกับเสือเวล6ว่าอย่างไร my name is Jeff โอ้โหตั้งชื่อแบบวอนมากฮะวอนตีนหมด <laughs> ดีดออกไปครับไม่ต้องมาช่วยเพื่อนนะฮะ มันชื่ออะไรวะคิงคริอะไรนะ0อะไร10อะไรอย่างนี้แหละ มันไปไหนแล้วครับไอ้คิงครินะมันช่วยเพื่อนอยู่ครับเรียบร้อยครับนอนนะครับผม หลับไปแล้ว ขอเก็บระเบิดครับเก็บของครับอาวุธเงินทั้งนั้นเลยฮะแกก็จะฟัดก็ฟัดไปถ้ากากานะผมอยากได้ของขอของก่อน <coughs> ตอนนี้อาวุธผมเงินครบมือนะฮะมีเงินครบมือนะฮะแต่ไม่มีแบงค์นะครับผม เอางงอะสิผมเล่นมุกอะไร วงบีบมาทางด้านซ้ายนะฮะดูมันเล่นเล่นเล่นด้วยกันเล่นเล่น สิงโตครับ วงมันกำลังจะบีบนะครับผม สิงโตครับสงสัยพี่แกไม่เคยวิ่ง4x100นะฮะเล่นใหญ่เลยฮะนะในพงหญ้านะ ว่ายังไง อาบน้ำอีกต่างหากร้อนจัดหรือไง สงกรานต์ก็ไม่ได้เล่นเนาะติดโควิดสงสัย ดูมัน4x100ในพงหญ้านะ ผมก็แบบ บอกเพื่อนไม่ได้ไงแก มาทางนี้นะจ๊ะบอกไม่ได้ไง เฮ้ยมึงมาอย่างนี้มันก็บอกไม่ได้เหมือนกันไง ถ้าพูดเพราะจะพูดไม่เพราะมันก็บอกเพื่อนไม่ได้นะทำอะไรไม่ได้ต้องรอให้เพื่อนเดินมานะ มา เหมือนจะรู้ตัวแล้วนะว่าวงบีบนะขวาล่างว่ายังไงครับเสือเวล6กับลิซซี่เวล5เอาไปนัดหนึ่งก่อนนะอุ้ยเจ็บขนาดนี้เหรออีกทีนึงมั้ยอุ้ยไม่โดนเฉียดว่ายังไงเสือว่ายังไงเสือชื่ออะไรวะนะทรีเหรอทรีอะไรอย่างหนึ่งยกทองขาวนะโอเค นานหาสิบัญญาใส่เพื่อนนะ งั้นผมก็ดันออกไปครับ ปิ้วเรียบร้อยงานนี้ไม่น่าจะรอดนะเสือเวล6นะฮะกับลิซซี่เวล5เฮ้ยมันชุบเพื่อนว่ะเฮ้ย มันอยู่ได้ไงวะออกไปครับโอ้เรียบร้อยครับเสือนอนอีกแล้วครับผม <laughs> รอบนี้ไม่น่ารอดนะ มันชุบอีกแล้ว อะไรของมันวะ ไม่เป็นไรช่างมันเอาไอ้นี่ก่อน ยีราฟอุ้ยมันโอ้มันมีหลามครับพี่หลามมาไหมครับ เพื่อนไปทางนู้นเราก็ตามเพื่อนไปนะเราไม่ทิ้งเพื่อนนะมันยัง รอดอีกเหรอ มันยังรอดมาถึงนี่อีกเหรอ เสือ ตายเรียบร้อยนะ แหม ของเขิงเก็บหน่อยหอกทองนะอย่าเอาธนูเหมือนกันนะแต่อยู่ข้างนอกผมไม่ไปแล้วกัน รีบเก็บก่อนนะอุ้ยแพนด้าเวล11นะครับเจอมาแกก็แค่แพนด้าแต่ฉันนี่นักรบมังกรว่าอย่างไรเฮ้ยยีราฟ ยีราฟยีราฟยีราฟตายก่อนไหม เอาแพนด้าดีกว่ามันอยู่ข้างนอกวงพอดีมันเพิ่มเลือดใหญ่เลยเว้ยเรียบร้อยนะฮะโดนกระหนุ่ม summer sale นะครับลุมสกรรมยำโซมนะฮะ ว่าอย่างไรว่าอย่างไรระเบิด regen ก็ไม่กลัว ระเบิด regen ระเบิด regen โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บแดกยากก่อน เอาช่วยเพื่อนมีการช่วยเพื่อนเหรอมีการช่วยเพื่อนเหรอว่าอย่างไรตายซะเรียบร้อยอีกตัวหนึ่งว่าอย่างไรตายแน่นอนเรียบร้อย โอ้โหลำนี้แม่งสุ่มเกิดเร็วเกินไปยังไม่ทันได้เลือกช่องเลย คู่กับเสือเวล9โอเคโอเคพอรับได้ ช่วยหน่อยแล้วกันนะเพื่อน ไปไหนอ่ะ นั่นแน่ธนูทอง ยิ้มแล้วเว้ยธนูทองเว้ย รีบเก็บอาวุธนะฮะผม อุ๊ยอุ๊ยการหอกทอง โอ้การหอกทองการหอกทองเก็บให้หน่อยโอเค เพื่อนมาระเบิดจ้ะ ระเบิดเงิน ยิ้มล่ะยิ้มล่ะนะเป็นไงล่ะอาวุธครบมือนะทั้งทองทั้งเงิน มาครบนะ ในเกมมีทองมีเงินนะแต่นอกเกมนี่มีแต่หนี้ ล้อเล่นล้อเล่นนะ แดกยานิดนึง เอาให้เลือดเต็มไปเลย โอเค เยี่ยมเพื่อนเยี่ยม โล่งเพื่อนเพื่อนมา ถ้าสังเกตดีๆว่าผมเล่นแพนด้าเนี่ยจะค่อนข้างชอบนะเนื่องจาก skill cooldown เร็วด้วยว่าอย่างไรครับ Killer Black King Kong อ้าวกับเคียตั๋วยใช่ไหมอ่านไม่ออกอ่ะชื่อนกเคียคูเคียตั๋วยคัดตั๋วยอะไรอย่างหนึ่งเนี่ยนี่แน่เรียบร้อยนะไม่ต้องเรียกชื่อแล้วตายไปเรียบร้อยนะ อยู่ในหญ้าก็สบายเหมือนกันเนาะ thank you มากเพื่อน เพื่อนเป็นคนจีนแน่นอนนะผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันอุ๊ยอุ๊ยมาจากไหน Surprise Attack เหรอฮะชอบ Quick Time Event ใช่ไหมฮะเล่น Resident Evil บ่อยป่ะเพื่อน ว่าอย่างไรครับ Panda เวล10ครับเวียดนามนะ อุ้ยอุ้ยงานนี้ งานนี้ งานนี้ งานนี้งานนี้มาอยู่กับเพื่อนก่อน <laughs> เพื่อนมันไม่มีเลือดดูก็รู้เลยโอ้โหเลยต้องมาตั้งหลักก่อน แล้วนี่อะไรเนี่ยใครมันกินหญ้าแถวนี้หมดเนี่ยไม่เหลือเลยให้เพื่อนหลบเพื่อนก็เดินเข้าหญ้าทั้งที่ไม่มีหญ้า ธนูไปดอกหนึ่ง เสือนี่เป็นอะไรกับเรามากวะ เป็นกับเรามากเลย นะ นอนแน่นอนไม่โดนเว้ย เอาใหม่เอาใหม่อุ้ยเหมือนผมจะเห็นระเบิด regen นะ จิ้งจอกเวล10ใส่ระเบิด regen เด้งไปแดดเข้ามาแล้วดีดออกไป ตายแน่นอนเรียบร้อยนะ นั่นเพื่อนเราก็นอนตามนะรอแป๊บนึงระเบิดมันไอ้นี่อยู่ติดไฟอยู่มาช่วยแล้วจ้าแกไปเอาระเบิดนั่นไประเบิด regen อะเราไม่เอาอะเพราะว่าเราใส่ op แค่ knockback เองไม่อยากใช้ เพื่อนน่าจะมีใช้แล้วน่าจะมีประโยชน์มากกว่า ไม่ต้องใช้แล้วล่ะยิงเรียบร้อยแล้ว <laughs> คู่กับหนูนะฮะ ไหนดูซิว่าหนูจะเป็นยังไงนะครับผมรีบเดินไปไหนอะให้ขออาวุธก่อน ใจเย็นหอกทองแดง อุ้ยระเบิดเงินอยู่ล่าง โอ้ไอ้นี่ก็กดดันจังเลย ไม่ต้องมาเลยนะอีเวล8ไม่ต้องมาเลยนะ เฮ้ยไปช่วยเพื่อนก่อน เพื่อนเวล9เองต้องรีบช่วยเพื่อนก่อนโอ้ยเพื่อนใส่ perk ดีว่ะ เพื่อนใส่ perk ดีว่ะเพื่อนใส่ perk ระเบิดว่ะเฮ้ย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 จิ้งจอกมันจะเอาระเบิดเฮ้ยมันแอบหยิบไปวะหยิบไม่ทันอ๋อ อุ้ยเพื่อนแม่งโหดแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย เราเว้ยระเบิด regen เว้ยเรียบร้อย แล้วแม่งใส่ perk Molotov bomb กับ triple bomb อะ ระเบิด3ลูกกับระเบิดไฟอะแล้วแม่งได้ระเบิด regen อะโอ้แม่งยิ้มหวานเลยอะเวล9มันก็โหดเลยทันทีนะเมื่อ2 perk อยู่ในอาวุธ อันทรงพลังนะ ระเบิดเงินเรียบร้อยได้มาแล้วฮะระเบิดครบมือนะครับผมเพื่อนแม่งวิ่งไล่ฆ่าคิงคองกูรู้เลย กูรู้เลยว่าเพื่อนไม่ไล่ฆ่าคิงคอง สบายสบายนะ งานนี้สบายสบายนะ เพื่อนมีระเบิด regen แล้วเนี่ย มันต้องมาแล้ว1,400อ่ะตาเนี้ย1,400แน่ๆ ผมพูดได้เลยคือถ้าไม่1,400เนี่ย ไม่1,400ก็เล่นเพิ่มเล่นใหม่นะ โอ้โหเป็นไงนะ Molotov bomb ผมแรงสะใจมากเลยแต่ปาระเบิดไม่โดนนะ มาแล้วว้าว แหมมันหนีได้ก่อนก็ไม่น่ารอดอยู่ดีอะโดนไฟคอกตายเรียบร้อย ย้ายเพื่อนมาเร็ว นั่นแน่ว่าอย่างไรมีคนตายอุ้ยฉลามเวล2นะ ผมดูแล้วไอ้ฉลามเวล2เนี่ยตัวอันตรายเลย ผมจะไปเก็บของก็เก็บไม่ได้คือไม่ใช่วงบีบนะฉลามมันอยู่ออกไปอุ้ยติดอะดรีนาลีนช็อตอีกไม่ยอมตายแหมตายยากตายเย็นนะทำบุญมาเยอะเหรอเราอ่ะ ผมว่ามันก็ยังไม่ตาย นั่นไงมันดำน้ำอยู่นั่นไงเลือดเหลือปิ่มๆระวังนะผมกลัวมันเหลือเกินมาคู่หูของมันก็คือไอ้เต่าเวล7แน่เลย เพราะมันไม่กัดไอ้เต่า เพื่อนเราไปไหนวะ เนี่ยครับนั่นแหละครับเรียบร้อยนะนอนโอ้ยเพนกวินจะซ่าเหรอฮะเฮ้ยเดี๋ยวเต่ามาเฮ้ยเต่าอย่านั่นไงดูเพื่อนเราแม่งสบายเลยกินลมชมวิวคนเดียวโอ้โหเก็บหมดเกลี้ยงเลยไม่ต้องทำอะไรเลย แหมมีเพื่อนดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะโอ้โห รอบนี้ว่าแน่ๆ ก็ต้องลุ้นในตรงฉลามนี่แหละ ถ้าโดนฉลามกัดนี่ก็คือจบเหมือนกันนั่นอะไรเต่านั่นเองเต่าเวล7ซ่าเหรออุ้ยฉลามมา เพื่อนยิงอะไรวะข้างบน ปล่อยเพื่อนไปเราขอเคลียร์กับฉลามก่อนกูกลัวมากเลย นี่แน่ฉลามเจ็บนะ กูก็เจ็บเหมือนกันผมรู้นะแกทำอะไรแกจะวิ่งมาแล้วจะมาขย้ำกูใช่ไหมจะมากัดใช่ไหมไม่ให้กัดหรอกดีดออกไปดีดออกไป ขอกัดหญ้าทีหนึ่งเงียบ มาฉลามน็อกดาวน์นะครับเต่าไม่น่าจะรอดเรียบร้อยที่หนึ่งโอ้โห ยิ้มแป้นเลยยิ้มแป้นเลย เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะแรง1,400แล้ว แรง1,400แล้ว แรง1,400แล้วได้อะไรรู้ไหมใครยังไม่เคยแตะแรง1,400ดูให้ดีๆ มันได้ เพชร 100มันได้เพชร100ฟรีๆ
ก็จบกันไปแล้วนะฮะก็คงจะเห็นแล้วนะว่าผมขึ้นแรงค์มา 1,400ได้อย่างไรนะฮะ เพราะนั้นรีบถ่ายก่อนที่มันจะลืมถ่ายนะครับผมโอเคเดี๋ยวให้ก่อนที่เราจะจากกันไปเดี๋ยวผมให้ จุดด้อยจุดแข็งสักนิดนึงนะฮะสำหรับเจ้า olly นะครับซึ่ง olly เนี่ยมันเป็นตัวที่ค่อนข้างจะโจมตีได้ทั้ง ระยะกลางแล้วก็ไกลระดับหนึ่งไม่ได้ไกลมากเหมือนยีราฟนะครับผมเพราะฉะนั้นความสามารถส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเด้งศัตรูออกไปไกลๆนะครับเพราะฉะนั้น มันเป็นจุดแข็งมากเมื่อเจอกับตัวอะไรที่เป็นระยะประชิดอย่างเช่นตัวกระทิงหรือว่าตัวฉลามเงี้ยก็สู้ได้นะไม่ธรรมดานะมันชนะนะ แล้วก็ สิงโตแล้วก็รวมทั้งเสือด้วยนะครับเจ้าพวกนี้เนี่ย สามารถชนะได้หมดเลยนะฮะสำหรับนี่ด้วย Nix นะครับผม ซึ่งแพนด้าสามารถชนะตัวพวกนี้ได้เลย เพราะว่าตัวพวกนี้ค่อนข้างจะมีการโจมตีที่ประชิดหรือว่าระยะใกล้มากๆนะฮะแต่จะแพ้ทางเลยเมื่อเจอกับยีราฟนะครับผม เพราะว่ายีราฟเนี่ยมันเป็นตัวยิงไกล แล้วเจ้านางแพนด้าเนี่ยแกก็เกิดมาเพื่อให้ไม่ให้ศัตรูเข้าใกล้ ก็ไปยิงไกลกับเขาแล้วไปผลักเขาทำไมเขาอยู่ไกลเขาก็ได้เปรียบ แล้วแกไปผลักซึ่งมันแทบจะเสียเปรียบกันเลยนะครับผม ส่วนตัวอื่นๆไม่ว่าจะเป็นกิงคองเต่าหรือว่ากิ้งก่านก อะไรพวกนี้จะเป็นตัวที่อยู่ประมาณกลางๆนะฮะ เราสามารถค่อนข้างที่จะสูสีสู้ได้พลิกแพลงให้ชนะแล้วกันนะครับผม ดูจุดด้อยจุดแข็งของตัวนั้นให้ดี เพื่อที่ว่าเราจะทำยังไงนะครับ เราต้องดูถ้าอยู่พื้นที่โล่งเราควรจะสู้ไหม เราอยู่ในพุ่มหญ้าเราจะได้เปรียบกว่าหรือเปล่า ถ้าอยู่ใกล้ๆน้ำเราจะเสียเปรียบไหม ก็เช็คให้ดีๆนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ก็เป็นเกร็ดความรู้ให้ระดับหนึ่งนะครับผมสำหรับการเล่นนะฮะ มันต้องมีพลิกแพลงนิดนึงนะฮะเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปที่แล้วยีราฟ คลิปนี้แพนด้า คลิปถัดไปเป็นอะไรรอติดตามชมครับ สำหรับวันนี้ see ya สวัสดีครับ